ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกชพรเรียงเล็กจำนง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านหนองเจ๊กสร้อยวันนี้หนูจะมานำนะเสนอนิทานเรื่องฉันจะไปกินลูกพลับเรื่องและภาพสันติภาพกับเจริญวัฒน์จัดทำโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มันเป็นเรื่องราวของหอยทากตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาจะไปกินลูกพลับบนยอดเขา เพราะว่าปีที่แล้วหอยทากน้อยออกจากบ้านสายก็เลยอดกินเพราะว่าขึ้นไปถึงยอดเขาลูกพลับก็หมดแล้ว ปีนี้เขาจึงรีบออกจากบ้านตั้งแต่เช้านะคะ แสงแดดร้อนแรงทำให้หอยทากน้อยรู้สึกอ่อนเพลีย เขาได้พูดขึ้นว่าร้อนจังเลยถ้าเราอยู่บ้านคงจะสบายกว่านี้ แต่เมื่อหอยทากน้อยหลับตาลงนึกถึงลูกพลับ เขาจึงตัดสินใจเดินต่อไป ฉันจะกินลูกพลับให้ได้ และทุกคนเห็นไหมคะว่าจากพระอาทิตย์ ที่หน้าที่แล้วนะคะมันก็จะเป็นลูกพลับ กระดึบกระดึบกระดึบหอยทากน้อย เดินข้ามสะพานที่มี ที่มีสายน้ำขึ้นน้ำแรงนะคะ เมื่อหอยทากน้อย มองลงไปข้างล่างเขาก็รู้สึกกลัวแล้วพูดขึ้นว่าอุ้ยถอยกลับดีไหมนะ แต่เมื่อหอยทากน้อยหลับตาลงนึกถึงลูกพลับเขาจึงตัดสินใจเดินต่อไปและพูดขึ้นว่าฉันจะกินลูกพลับให้ได้ ทุกคนเห็นไหมคะว่าจากสายน้ำมันก็จะกลายเป็นลูกพลับดังนี้ <laughs> ดึงดึงดึงจะกินลูกพลับหรือจ๊ะกระต่ายทักทายใช่จ้ะหอยทากน้อยตอบ เมื่อหอยทากน้อยเห็นกระต่ายกระโดดนำหน้าไปอย่างรวดเร็วเขาก็รู้สึกท้อแท้เพราะว่าตัวเขานั้นเดินช้ามากๆแต่เมื่อหอยทากน้อยหลับตาลงนึกถึงลูกพลับเขาก็ตัดสินใจเดินต่อไป ทุกคนเห็นคะว่าจากหน้ากระต่ายก็จะกลายเป็นลูกพลับแบบนี้เลยนะคะ กระดึบกระดึบกระดึบหอยทากน้อย ปีนขึ้นภูเขา อย่าง สูงชัน ไม่สูงชัน เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้าจนหมดกำลังใจ ฮ่าเหนื่อยจังเลยกลับบ้านดีไหมนะ แต่เมื่อหอยทากน้อยหลับตาลงพยายามนึกถึงลูกพลับหอยทากน้อยก็ตัดสินใจเดินต่อไป ฉันจะกินลูกพลับให้ได้ กระดึบกระดึบกระดึบทันใดนั้นเองหอยทากน้อยก็มาถึงต้นพลับอันใหญ่นะคะ <laughs> แล้วก็ได้กินลูกพลับอย่างสุขใจ จบ ขอบคุณค่ะ นิทานเรื่องนี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ ถ้าเรามีความขยัน พยายามเหมือนหอยทากนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จ จบค่ะ ขอบคุณค่ะ